Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban.
สลามจ้าเราวาเองจ้าวันนี้นะคะ เราวากลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมากับช่วง Ramadan Daily Food นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด รอมฎอนแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูง่ายๆ เช่นเคยนะคะ เมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะ คือแกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้นั่นเองค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของหน่อไม้นะคะ สับอะไรเสร็จสรรพนะคะ เราก็จะเอาไปต้ม ต้มจนกว่าน้ำมันจะแห้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นต้มเสร็จนะคะ เราก็จะเอาไปทำในส่วนของพริกแกงนะคะ พริกแกงก็มีตะไคร้ข่า พริกไทยดำ แล้วก็ขมิ้น กระเทียมหอม แล้วก็พริกแห้งนะคะ เอาไปตำเลยจ้า ตำยังไงก็ได้ ให้พอแหลกเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นพริกแกงนะคะพอเครื่องแกงของเราแหลกทุกอย่างนะคะ สุดท้ายสุดเราก็จะใส่กะปิลงไปนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็เสร็จนะจ๊ะ เราก็จะเอาหม้อมาตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกแกงของเราที่เพิ่งตำเสร็จนะคะ ลงไปนะคะ ละลายนะคะ ในกะทิของเรานะคะ คนจนกว่ามันจะละลายทั่วถึงนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราถึงจะใส่ไก่ของเราลงไปค่ะเนี่ยค่ะ มันเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็พอดีเลยค่ะพอน้ำแกงเราเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะ เราก็จะใส่ซอสปรุงรสนะคะ หนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บประมาณนิดนึงจะใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันแกงเราจะติดหวานไปนะคะ ไม่เอานะคะ ไม่อร่อยเลยถ้าหวานไปนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้แถวบ้านเราทุกแกงก็ต้องมี นี่คือส้มแขกนะคะ เราจะใส่สองแผ่นนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดกรุกรูนะคะ ใส่ลงไปเพื่อความหอมรันจวนนะจ๊ะนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดนะคะ ให้มันไก่มันสุกนะคะ เนี่ยค่ะ คนด้วยนะคะนี่แหละค่ะ พอไก่สุกนะคะ เราก็จะใส่ตัวหน่อไม้สับ แล้วก็ต้มมาเรียบร้อยของเรานะคะ คือต้องมาตอนท้ายนะคะ เหมือนกับตำรวจในหนังไทยนะคะ เพื่อนๆต้องมาตอนท้ายเรื่องนะคะ เมื่อเหตุการณ์จบถึงจะมานะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ปล่อยให้มันเดือดเดือดนึงนะคะ ก็สามารถยกขึ้นจากเตาแล้วนะคะ สามารถไปกินกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยจ้า เนี่ยค่ะ ง่ายไหมล่ะคะเพื่อนๆ สามารถทำตามได้นะคะ เนี่ยค่ะ แกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ก็จะประมาณนี้นะคะ อร่อยด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมาติดตามชม Rowa Stories นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยลืมกด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้เขาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ